เฮียแบงค์ได้รถมาใหม่สวยๆ งามๆนำเสนอเพื่อนๆสมาชิกที่ช่องของเราอีกแล้ว Toyota Alphard สองจุดสี่ Hybrid ตัว Minor Change ปี สองพันสิบสาม สีขาวมุก ตัวท็อปสุดของรุ่น มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ เปิดราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท สวยงามสุดๆ สีขาวมุก ตอนเป็นป้ายแดงราคาสามล้านห้าแสนกว่าบาทครับเพื่อนๆ วันนี้หายไปเยอะมากๆเลย เหลือเพียงหนึ่งล้านแปดหมื่นบาท รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกมาดูได้ครับ รถสภาพสวยใส นางฟ้าสุดๆ เอาไปใช้เอาไปขับขี่หล่อๆกันเลย ผู้บริหารนั่งได้ดี เป็นรถครอบครัวก็ได้ สวยลงตัวสุดๆ นี่คือรถ rare item ที่ต้องบอกว่าราคาดีงามมากๆเลย ใครสนใจคันนี้มาทดลองขับ มาดูตัวจริงกันได้ ส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลแล้วกันนะครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ จองผ่านร้านโดยตรงเท่านั้น สวยตรงปกแน่นอนล้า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 นเปอร์เซ็นต์เลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงครับ รถคันนี้สวยลงตัวสุดๆ ราคาน่าฟัง ซื้อไปขายต่อยังได้กำไรครับเพื่อนๆ เพราะรถมัน rare item สุดๆ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆจริงๆ ที่สุดของที่สุดต้องคันนี้ โทรมาก่อนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า